นะครับ หลังจาก
ตั้งอันนี้เสร็จแล้วเนาะ
เราฟ้าวเสืออ้อยเสือตอนนั้น
เสร็จแล้ว
เราไม่อยากล้างนะครับเอามาคลุกคลิก
เบิดพิษ
แล้วก็ ใส่พริกไทย
แล้วก็ซื้ออะไรอย่างอื่นเฮ้ยมันคือดีบ่
พอพอพอเจ๊มันเผ็ด อันนี้อย่างอื่นผมไม่ทำนะครับโอเคครับยกไปนู่นเลยเจ๊
พอแล้ว
ยก
โอ้อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย ให้ยายกิน อิ่มแล้ว แล้วเราก็ไปตัดกันกิน เอาตัด
กินกินปกติเลยเจ๊
ฮะ
กินปกติเลย
เห็นบอก เพราะว่าเนี่ยดู อ่ะอันนี้ ไปติดตาม
ตำเลย
บอกไหมว่าเอ๊ะ
นี่ยายเสริฐจะมาทำก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บญวนนะ นี่ครับ ต้มละ
มันเปื่อยก็ใช้ได้ละ
หมูสามชั้นนะครับ
จำใส่ ว่ามันเปื่อยก็ใช้ได้
โอ้ย ซี่โครงหมู เอาผิด
มันได้นะ
ซี่โครงหมู
ชื่อ น้ำเขาก็ยังมาซื้ออีกนะ มันตุนมันไปเรื่อยๆมันเปื่อย หมดแล้ว หมดแล้ว ยังไม่ทันหมด
เจียวหอมเจียวหอมแดงครับ ตักเลย ได้แล้วเจ๊
ไป วันนี้ก็ตำกระเทียม ทุบกระเทียม จะมีนะแต่เครื่องหมู
อันนี้หมักหมูครับหมักหมู
แล้วก็จะส่วน อันนี้ก็แล้วแต่คือ ไม่รู้ อันนี้มันเลย
อันนี้ทอดหอมแดง
เจียวให้มันเหลือง
หอมแดงทอด เจียวหอมแดงไฟอ่อนๆ
อันนี้คือ ตัวใหญ่บ่
อันนี้ก็ น้ำซุป
นะ
รสนะ
เออแล้วเออ
เสร็จแล้ว หลังหลัก เราต้มหมูจนเปื่อยแล้วนะเนี่ยเปื่อยแล้วครับ เราก็ปิดแก๊สพักไว้ก่อน แล้วก็
เอาก็เอาน้ำหั่นแล้วมาเอ็ด
ทำการคั่ว
อมทิศ
สูตรยายเสริฐครับ คั่ว คั่วพริกพริกแห้งเนาะ
มันหอม
ใส่อะไรบ้างครับยายเสริฐ
ไม่ได้สื่อกูเลย โค
หลังจาก คั่วพริกเสร็จแล้วนะครับเนี่ย สูตรยายเสริฐ สูตรยายเสริฐนะครับทำเอง
หอมบ่
หอม คั่วพริกใส่ เชื่อมันบ่
ใส่น้ำมันสักหน่อยก็มันอันนี้มันลาย
ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันนิดนึงครับ
มันละเออ
ก็ใส่เกลือนิดนึง อ่ะโอเค ได้แล้วนะครับเนี่ย อืม นะครับ
เอามีแล้ว
เราก็ตัก
แค่น้ำมันนั่นเขาก็เชื่อ
ใส่นี่นะครับ
อันนี้ของมึงนะ
เอออันนี้จะทำ
ซื้อรถเราไม่เอาไปเสียนะ
เดี๋ยวนะฟ้า ขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับ เปิดแก๊สเลย นี่ นี่เส้นสดนะครับ ใส่น้ำ แช่ไว้ก่อนนะครับ นะครับ หลังจาก
ตั้งอันนี้เสร็จแล้วเนาะ
ฟ้าวเสืออ้อยเสือตอนนั้น
เส้นทีหลังอันนี้อันกระเทียมอันนี้หอมแดง
เออ อืมอืม
ก็ยังอร่อยด้วย
อันหั่นหั่น นะครับเสร็จแล้วครับ อ่าอันนี้
เออที่จะ
อืม นี่ครับเสร็จแล้วครับทำง่ายๆเลย แล้วก็จะเสร็จก็ปรุง อันนี้ก็หอมชี แล้วก็ ไอหอมแดงเจียวแล้วก็กระเทียมเทียมเจียว
กระเทียมเจียว
นะครับเทียมเจียวแล้วก็
พริกไทย
ใส่
อันนี้เดี๋ยวพริก
น้ำพริก เออนะพริกพริกอันนี้พริกก็คือ
เราเอาลายที่ นี่ ซ้อนใหม่มาก
เอาละครับ
โอ้ยเรากินซ้อนนี้
เออนั่นแหละเอาจุ่มเลยเจ๊
ไม่มันละเพชรนั่น
เออ นะครับ อ่าอ๋อ อันนี้
เราก็ซื้อ
เราไม่อยากล้างนะครับเอามาคลุกคลิก
เฮ้ยเพชร
แล้วก็ ใส่พริกไทย
แล้วก็ซื้ออะไรอื่นเนอะมันพอดีบ่
พอพอพอเจ๊มันเผ็ด อันนี้อย่างอื่นผมไม่ทำนะครับโอเคครับยกไปนู่นเลยเจ๊
พอแล้ว
ยกไปนู่นเลยครับไปแล้วครับ
เอามีพ่อน้ำตาลเอาพาเอา อืม
เอาเจ๊
นี่ อืม
เจ๊
อร่อยนะนี่
อืม
จับยวน
อาเจ๊โอเคครับแค่นี้นะครับจบแล้วครับ
มีทุกคนนะ
อืม
บางทีทุกคน
อืม
ไม่ได้ลงหลายวัน